กอดดู
โอ้ยไม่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 เดี๋ยว
พี่รู้ไหม ไม่ได้บอลโดนกอดเนี่ยกอดกอดผม
เดี๋ยว โอ้ย โอ้ย
กอดผมหน่อยกอดผมหน่อย
มันคือเอาด่าใครยังสิ
กอดหน่อย
โอ้ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กอดดีๆกอดกอดข้างบนนี่
โอ้ยสวัสดีครับ
ผมกอดเกินมาเลย ไปเดี๋ยวไป
ไปแล้วก็ออกไปแม่ ออกไปเนี่ย หัวไดโนเสาร์มันสิพังเนี่ย
กินข้าวไป
ไปกินในเรื่องไหนหัวอยู่พี่เนี่ย
ไปไป
มันไปมาได้เอาหัวออกก่อน
แต่อย่ามาอย่ามาขึ้นอย่ามาขี่ที่ล่ะ
เอาหัวออกก่อนแม่
ไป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 
โอ้ยเอาหัวออกก่อนแม่เบิ้งเดียว
ยอม แก
อะไรของมึง
ถ้าไม่อยากไปก็ลงก็อย่ามา
แม่ง
มันลงไม่ได้มึงไปขี่
ขี่
มึงอะขี่กับเขา
เอาคอออก เอาคอออก
มึงอะขี่กับเขา
เห็นไหมเนี่ย มันสงสารมากเลยเนี่ยมันจะตายแล้วไม่มีอากาศหายใจ ออก